สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเตชิตาสตอรี่ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับนิยายเสียงที่อบอุ่นหัวใจ เรื่องราวความรัก ความผูกพัน และความทรงจำดีๆ ถ้าคุณชอบนิยายเสียงที่เล่าเรื่องอย่างละเมียดละไม มีทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตา อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ และขอบคุณที่ให้เตชิตาสตอรี่เป็นส่วนหนึ่งในโลกนิยายของคุณค่ะ
ในจังหวะนั้น ดวงวิญญาณสาวที่เดินเตร็ดเตร่ออกมาจากห้องเพลงรักกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องที่ได้ยินมา เธอจึงไม่ทันสังเกตเห็นชายสองคนที่ต่อสู้กันอยู่อย่างชุลมุน กระทั่งพวกเขาวิ่งไล่กันมาในระยะกระชั้นชิด ขณะที่ชายคนแรกวิ่งผ่านทะลุร่างโปร่งแสงของเธอไป เธอคิดว่าชายอีกคนที่วิ่งตามมาคงจะผ่านไปเฉยๆเช่นกัน แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อสายตาคู่นั้นสบตาเธอ ราวกับว่าเขามองเห็นเธอ แววตาคู่นั้นจับจ้องมองเธอด้วยอาการตกใจและไม่คาดคิด อยู่ๆเธอก็โผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของเขา ราวกับหายตัวมาปรากฏอย่างกระทันหัน ความหงุดหงิดที่ครุกรุ่นจากการพลาดกับคนร้ายทำให้เขาสบถด้วยคำพูดขวานผ่าซาก เฮ้ย นี่คุณโผล่มาจากไหนเนี่ย แม่งเอ้ย ถึงจะประหลาดใจ แต่เขาก็เอื้อมมือออกไปช่วยพยุงเพอตามสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ วิญญาณสาวกระพริบตาเร็วด้วยความงุนงงกับสถานการณ์ที่เกิด แม้เธอเกือบจะล้มเพราะแรงกระแทก แต่ไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด ร่างกายที่ไม่สามารถสัมผัสได้กลับเหมือนกับลอยอยู่ในอากาศ นั่นทำให้เธอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เขากำลังมองเห็นเธอ ดวงตาของเธอสั่นระริก แต่เผลอยิ้มอย่างตื่นเต้นออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณเห็นฉันจริงๆหรือคะ เธอรู้สึกถึงความแตกต่าง มันไม่ใช่แค่การปรากฏตัวแบบวิญญาณที่คนทั่วไปมองไม่เห็น นายแพทย์หนุ่มได้ยินแต่ไม่ได้ตั้งใจฟังคำพูดของคนตรงหน้า เพราะความหงุดหงิดที่เขาตามตัวคนร้ายไม่ทันยังคงวนเวียนในใจทำให้เขาสบถออกมาด้วยอารมณ์ที่ปนเปด้วยความโมโหและความเหนื่อยล้า เอ๊ะ นี่เป็นคุณอีกแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเหอะ ทำไมเจอกันทีไร คุณต้องชนกับผมทุกทีสินะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เหมือนเดิมสำหรับวิญญาณสาว การได้ยินคำพูดนั้นทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันคือการที่เธอถูกดึงดูดเข้ามาในวงล้อมของความอัศจรรย์และสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ คุณรู้จักฉันจริงๆด้วย เธอถามออกด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจหยุดได้ ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความหวังที่ร่อนแรง ความเชื่อที่เริ่มตั้งคำถามในใจว่า เธออาจจะไม่ได้แค่เป็นวิญญาณธรรมดา เธออาจถูกเลือก ถูกเลือกจากใครหรืออำนาจใด และถูกเลือกเพื่อให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เธอก็ยังไม่อาจจะรู้ได้ ในขณะนั้นความคิดในใจของวาดฝันเริ่มหมุนวนอย่างรวดเร็ว เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาถึงเห็นเธอ แล้วทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่กำลังเรียกหาเธอ นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ วาดฝันคิดในใจ ความรู้สึกที่แฝงตัวในความหวังนั้น เริ่มมาพร้อมกับคำถามที่ใหญ่กว่า เธอรู้สึกถึงการมีตัวตนที่ยังคงมีบทบาทในโลกนี้ แม้จะไม่มีร่างกาย พร้อมรบเพียงส่ายหน้าช้าๆ แววตาเจือด้วยความเอื่อมระอา ราวกับไม่มีเวลาจะเสียไปกับหญิงสาวแปลกหน้าผู้นี้ เมื่อเห็นว่าเธอปลอดภัยดี เขาจึงหมุนกายกลับ ดิ่งไปตามทางเดินโดยไม่เหลียวกลับมา เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจะไปไหน วาดฝันรีบคว้าข้อมือเขารั้งไว้ ทันใดนั้น ความรู้สึกเย็นเยียบประหลาดแล่นผ่านจากปลายนิ้วไปทั้งตัว พร้อมกับภาพเลือนรางของกลุ่มควันสีเทาบางๆ ก่อตัวเป็นร่างโปร่งแสงของหญิงสองคนต่างวัย กับชายหนุ่มอีกหนึ่ง ท่ามกลางบาดแผลฉกรรจ์ทั่วร่าง อาบย้อมด้วยสีเลือดหน้าขนลุก วาดฝันเผลอปล่อยมือจากข้อมือเขา ดวงตาเบิกโพลงก่อนเสียงกรีดร้องแหลมสูงจะหลุดจากลำคอโดยไม่รู้ตัว กรี๊ด เขารีบยกมือปิดปากเธอ หงุดหงิดอย่างปิดไม่มิด นี่คุณ อยู่ดีๆ ก็กรี๊ดขึ้นมา ชาวบ้านได้แตกตื่นกันพอดี ไม่รู้หรือไงว่าดึกแล้ว วาดฝันเหลียวไปมองข้างหลังเขาด้วยตาโตขวัญเสีย รีบดึงมือตัวเองออกจากปากเขา ถอยกูดไปพลาง เอ่ยเสียงสั่นสะท้าน ฉันเห็นผี พวกเขายืนอยู่ข้างหลังคุณตั้ง3 คนแน่ ดวงตาเธอเหลือบมองไปรอบตัวด้วยท่าทางหวาดหวั่นสุดขีด นี่คุณเสพยาหรือใช้ยากดประสาทอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผีเผลอที่ไหนไม่เห็นจะมี ผมว่าคุณรีบกลับไปนอนเลยไป บ้านคุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม หยุดวอแวกับผมแล้วกลับไปซะ ผมจะได้รีบกลับบ้านผมมั่ง แต่ฉันเห็นจริงๆนะ เป็นผีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง พวกเขาน่ากลัวมากจริงๆนะคุณ ชายหนุ่มถอนหายใจยาว ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ราวกับระแวงเธอมากกว่าใคร ผมว่าคุณน่ากลัวกว่าผีซะอีก เดี๋ยวค่ะคุณ ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ผมว่าแล้วคุณน่ากลัวกว่าผีซะเอก หวังว่าผมจะไม่ต้องเจอคุณอีกนะ เขาตอบเหนื่อยๆ พลางปลดมือที่ตามเกาะรั้งต้นแขนตนออก ด้วยสีหน้าเฉยเมย เธอกระพริบตาปริบมองเขาอย่างสับสน จับต้นชนปลายความรู้สึกของตัวเองขณะนี้ไม่ถูกจริงๆ เดินชนกันอย่างนั้นหรอ คือฉันขอโทษ แต่ฉันจำอะไรไม่ได้จริงๆ ค่ะ ฉันได้รับอุบัติเหตุ และก็จำอะไรไม่ได้เลย ความทรงจำทั้งหมดของฉันมันดับหายไปหมด ฉันไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใคร คุณช่วยฉันหน่อยได้ใช่ไหมคะ ผมไม่มีเวลามาเล่นเรื่องตลกแปลกๆ แบบนี้นะ ไม่หนาวหรอ ฝนตกหนักแบบนี้ ผมไม่เอาด้วยหรอก พร้อมรบตอบกลับเสียงราบเรียบ สายตาวาวโรดด้วยอารมณ์ขุ่นมัวที่เริ่มก่อตัวไม่จางไปง่าย วาดฝันพยายามเดินตาม เขาสะบัดมือออกไปโดยไม่เหลียวกลับ เธอเอ่ยอีกครั้งอย่างคนไร้ที่พึ่งพิง แต่คุณคือความหวังเดียวของฉันจริงๆ ฉันไม่มีใครแล้ว ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยนะคะ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณกำลังนึกสนุกอะไร แต่ผมไม่ชอบมุกตื้อดื้อของคุณ กลับบ้านไปซะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว ขืนคุณยังเดินตากฝนตามผมต้อยๆ คุณคงได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มแน่ พร้อมรบพูดแต่ไม่หยุดก้าวเดิน ตรงไปที่รถของตนที่จอดไว้ข้างทาง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใคร แล้วจะกลับบ้านถูกได้ยังไงคะ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปแบบนี้เลยนะ แล้วคุณจะให้ผมช่วยยังไง ลองว่ามาสิ พร้อมรบตัดบท หันหน้ามาจ้องด้วยสีหน้ารำคาญ ฉันอยากให้คุณช่วยตามหาร่างของฉันค่ะ วาดฝันเอ่ยด้วยเสียงสั่นแผ่วเบา น้ำเสียงคล้ายความสิ้นหวังที่หล่นหายกลางสายฝน อะไรคือร่างของคุณ ผมไม่เข้าใจ พร้อมรบถอนหายใจแรงกับประโยคเข้าใจยากของเธอ ฉันหมายถึงร่างกายของฉันค่ะ วิญญาณของฉันหลุดจากร่างหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ โว้ย อะไรของคุณวะเนี่ย ถ้าคุณจะเพี้ยนหนัก หรือไม่ก็กินยาเกินขนาดจริงๆ ผมไม่สนุกกับมุกบ้าๆไร้สาระของคุณหรอกนะ เดี๋ยวเห็นผี เดี๋ยววิญญาณหลุดจากร่าง ผมว่าแล้วว่าคุณแม่งน่ากลัวกว่าผีอีก หวังว่าเราจะไม่ต้องมาเจอกันอีกล่ะ เขาสบถเสียงหงุดหงิดขณะเปิดประตูรถแล้วขึ้นไปนั่งบนรถพร้อมกับปิดประตูทันที เลิกสนใจหญิงสาวกับเรื่องป้อปดของเธอ และขับรถเคลื่อนออกไปทันที เกือบ2 นาฬิกาของวันใหม่ พร้อมรบขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้านเลิศลีลา บ้านของครอบครัวที่เหลือแค่เขากับน้องชายเท่านั้น แพทย์หนุ่มกำลังจะปิดประตูรั้ว ถ้าไม่เหลือบเห็นหญิงสาวที่เดินเข้ามาในบ้านของตนโดยพลการ นิติเวชหนุ่มลงจากรถและเดินเข้าหาหญิงสาวด้วยใบหน้าเปื้อนอารมณ์ เฮ้ย นี่คุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ตั้งใจตามผมมาหรอ ข้อดีอย่างเดียวของการเป็นวิญญาณสำหรับวาดฝันคือ แค่เธอมีสมาธิแล้วนึกถึงเขา แค่นี้ก็สามารถมาปรากฏตัวตรงหน้าของเขาได้ โดยไม่ต้องพึ่งยานพาหนะ อย่าทิ้งฉัน อย่าไล่ฉันเลยนะคุณ ฉันไม่มีใครจริงๆ คุณช่วยฉันหน่อยเถอะถือว่าเอาบุญก็ได้ ช่วยอะไร ตามหาร่างคุณอย่างที่คุณพูดนะหรอ ใครเชื่อก็บ้าแล้ว ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณทำแบบนี้ทำไม แต่ผมไม่สนุกด้วย รีบกลับไปซะ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก แพทย์นิติเวชหนุ่มเอ่ยลอดไรฟัน ถึงจะแปลกใจและคาดไม่ถึงที่เห็นหญิงสาว แต่เขาก็คิดไม่ออกว่าเธอมาถึงพร้อมเขาได้อย่างไรทว่าความหงุดหงิดมีมากกว่าความสงสัยทำให้เขาไม่คิดจะซักไซ้เขาเดินต้อนเธอไปที่ประตูรั้วชนิด9ต่อ9ฉันไม่ได้โกหกคุณจริงๆนะคะ ฉันจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร แต่คุณบอกว่าเราเคยเจอกันและคุณจำฉันได้ คุณช่วยตามหาคนในครอบครัวของฉันให้หน่อยเถอะนะคะ เธอพยายามอธิบายและวอนขอความช่วยเหลือจากเขาอย่างไม่ยอมแพ้ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ ไม่ใช่ตำรวจ ถ้าคุณต้องการหาคนช่วยก็ไปแจ้งความที่โรงพัก ให้ร้อยเวรเขาช่วยสิ จะมาวุ่นวายกับผมทำไมฮะ พร้อมรบเดินไล่ต้อนหญิงสาวมาถึงประตูรั้วแล้ว พยายามดันตัวเธอออกจากเขตบ้านได้จนสำเร็จ แต่จังหวะที่เขากำลังจะปิดประตูรั้ว น้องชายเขาร้องถามมาจากในบ้าน พี่ใหญ่ นั่นพี่พาใครมา แล้วทำไมไม่เข้ามาคุยกันข้างในบ้านล่ะครับ เสียงเป็นมิตรของชายหนุ่มที่เดินออกมาจากบ้านทำให้วิญญาณสาว เอี้ยวตัวมองข้ามไหล่คนหน้าขรึมไปสบสายตาหนุ่มวัยไล่เลี่ยกัน แววตาของชายคนนั้นทำให้วาดฝันมีความหวัง คิดในใจว่าหากเขาช่วยเอ่ยปากกับคนตรงหน้า เธอน่าจะได้รับความช่วยเหลือ หญิงสาวยิ้มกว้าง ตาเป็นประกาย พลาง มุด ลอด ใต้วงแขนคนยืนคุมเชิงหน้าประตู เบี่ยงตัวหนีพ้นมือใหญ่ที่หวังคว้าตัวรั้งไว้ โผไปหาน้องชายเขา ซึ่งเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของตนด้วยความไว เฮ้ย สู้ศึกโวยวายเสียงดัง หน้าตาตื่นทันทีที่ถูกหญิงสาวพรวดพราดเข้ามายึดต้นแขน ไม่นึกว่าเธอจะไวขนาดนี้ คุณคะ คุณช่วยฉันหน่อยเถอะนะคะ ช่วยพูดกับพี่ของคุณ อย่าให้เขาไล่ฉันไปเลยนะคะ วาดฝันส่งสายตามองชายหนุ่มอย่างวิงวอน พร้อมเอ่ยเสียงออดอ้อน คุณปล่อยผมก่อนเถอะ กอดรัดผมแน่นแบบนี้ ผมอึดอัดนะ สู้ศึกพยายามผลักร่างหญิงสาวออกห่างอย่างตะขิดตะขวงใจ ยายตัวแสบ คิดหรอว่านายเล็กจะช่วยเธอได้ พร้อมรบพยายามแกะมือเธอออกจากแขนน้องชาย แต่กลับต้องงนงง เหมือนเธอจะไม่คิดปล่อย และเกาะแน่นไม่ต่างจากการยึดเหนี่ยวครั้งสุดท้าย คุณเล็ก ช่วยฉันเถอะค่ะ พี่ชายคุณไม่ยอมช่วยฉัน เขาจะทิ้งฉันแล้ว วาดฝันโผล่เข้าจับแขนเขาอย่างคนขาดที่พึ่ง เธอแน่นนิ่งค้าง เพราะกลัวจะสูญเสียโอกาสสุดท้ายนี้ไป เฮ้ย สู้ศึกโวยวายเสียงดัง หน้าตาตื่นทันทีที่ถูกหญิงสาวพรวดพราดเข้ามายึดต้นแขน ไม่นึกว่าเธอจะไว้ขนาดนี้ คุณคะ คุณช่วยฉันหน่อยเถอะนะคะ ช่วยพูดกับพี่ของคุณ อย่าให้เขาไล่ฉันไปเลยนะคะ วาดฝันส่งสายตามองชายหนุ่มอย่างวิงวอน พร้อมเอ่ยเสียงออดอ้อน คุณปล่อยผมก่อนเถอะ กอดรัดผมแน่นแบบนี้ ผมอึดอัดนะ สู้ศึกพยายามผลักร่างหญิงสาวออกห่างอย่างตะขิดตะขวงใจ ยายตัวแสบ คิดหรอว่านายเล็กจะช่วยเธอได้ พร้อมรบพยายามแกะมือเธอออกจากแขนน้องชาย แต่กลับต้องงนงง เหมือนเธอจะไม่คิดปล่อย และเกาะนั่นไม่ต่างจากการยึดเหนี่ยวครั้งสุดท้าย คุณเล็ก ช่วยฉันเถอะค่ะ พี่ชายคุณไม่ยอมช่วยฉัน เขาจะทิ้งฉันแล้ว วาดฝันโผล่เข้าจับแขนเขาอย่างคนขาดที่พึ่ง เธอแน่นนิ่งค้าง เพราะกลัวจะสูญเสียโอกาสสุดท้ายนี้ไป อะไรกันพี่ใหญ่ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันครับ สู้ศึกทำหน้ากระอักกระอ่วนมองเธอที่เกาะแขนเขาแน่น ราวกับเด็กที่ยึดเกาะของเล่น สลับหันไปสบพี่ชายที่ยืนมองอยู่อย่างไม่พอใจ คนไม่เต็มบาท เดี๋ยวฉันจะพาเธอออกไปเอง พร้อมรบตัดบทเสียงเข้ม สายตาขุ่นมัวมองไปยังคนเกาะแขนไม่ปล่อย ฉันไม่ได้บ้าสักหน่อย ฉันแค่จำอะไรไม่ได้เลย ฉันต้องการความช่วยเหลือจริงๆ อย่าไล่ฉันไปเลยนะ แพทย์นิติเวชหนุ่ม
ไม่ค่ะ ถ้าคุณไม่ช่วยฉัน ฉันก็จะไม่ปล่อยเหมือนกัน วาดฝันยึดแขนสู้ศึกแน่นขึ้น ยิ่งรู้สึกเหมือนโดนไล่ เธอก็ยิ่งยึดมั่นว่าจะไม่ยอมปล่อย คุณปล่อยผมได้ไหม สู้ศึกพยายามแงะมือเธอออก เสียงอ้อนวอนปนความอึดอัด ดูเหมือนเธอจะไม่ยอมแพ้ ถึงพี่ใหญ่จะพยายามช่วยอีกแรงก็ดึงออกแทบไม่ไหว ถ้าคุณยังดื้อด้านก่อกวนผมกับน้องแบบนี้ ระวังเถอะ คืนนี้ผมจะส่งคุณไปนอนในคุกจริงๆ พร้อมรบขู่กร้าว น้ำเสียงเย็นอย่างตั้งใจให้เธอกลัว สู้ศึกมองพี่ชายที่กำลังกระชากหญิงสาวให้ปล่อยแขนเขา ในตาของเธอเต็มไปด้วยความอ้อนวอน เดี๋ยวครับพี่ใหญ่ ดูท่าเธอเหมือนจะต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆนะ ลองฟังเธอสักหน่อยเถอะครับ ใช่ใช่ฟังฉันก่อนนะคะ วาดฝันรีบสนับสนุนความคิดของสู้ศึกด้วยสีหน้ายินดี แพทย์หนุ่มขมวดคิ้ว ขยับตัวออดห่างจากหญิงสาวที่ยังเกาะแขนน้องเขาแน่น พลางเอ่ยคุณ ถ้าแกอยากฟังยายคนนี้เล่านิทานก็เชิญ แต่ฉันเหนื่อยจะไปนอนละฟังจบแล้วก็รีบไล่เขากลับไป แล้วก็ล็อกประตูให้เรียบร้อยด้วย ขอฉันเข้าไปคุยในบ้านนะคะ ฉันรับรองว่าฉันไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอย่างที่คุณเข้าใจแน่ๆ เธอเอ่ยอย่างเร่งรีบ ขณะที่พร้อมรบเดินกระแทกเท้าเข้าบ้านไป เพราะกลัวร่างเธอจะเลือนหายไปจากสายตาน้องชายเขาเมื่อไม่ได้อยู่ใกล้พร้อมรบ พี่ใหญ่ สู้ศึกลังเล วาดฝันหันไปมองเขาพลางส่งสายตาวิงวอน ได้โปรดเถอะนะคะคุณเล็ก ขอฉันเข้าไปคุยกับคุณข้างในบ้านนะคะ สู้ศึกถอนใจเบาๆ ก่อนรับปากอย่างเสียไม่ได้ ก็ได้ครับ แต่ถ้าหายหนาวแล้ว อย่าแว้งกัดผมเหมือนในนิทานชาวนากับงูเห่าก็แล้วกันนะ วาดฝันรีบตอบอย่างจริงจัง ฉันไม่ใช่งูเห่า ไม่แว้งกัดใครหรอกค่ะ อย่างมากก็แค่หลอกคุณให้หลอนได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง เขามองค้อนด้วยแววตามหมั่นไส้ พูดแบบนี้ผมเปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วค่ะ คุณพูดแล้วห้ามคืนคำสิคะ เธอเอ่ยเสียงรัว เขาถอนใจพลางส่ายหน้า โอเค จะยังไงก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าผมจะเชื่อคุณสักครั้งหนึ่งแล้วกัน หญิงสาวยิ้มอย่างโล่งอก ขอบคุณมากค่ะ คุณเล็ก เรารีบเข้าบ้านกันเถอะ เธอรีบก้าวยาวเข้าไปในบ้าน แล้วกวาดสายตาสำรวจอย่างสนใจ ห้องโถงโล่งกว้าง ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ ไร้ข้าวของระเกะระกะ เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นถูกจัดเข้ามุมอย่างมีระเบียบ ข้างหน้ามีเคาน์เตอร์บาร์ติดกับซุ้มประตูเชื่อมกับครัว ส่วนพร้อมรบก็อยู่ที่นั่นกำลังรินวิสกี้ใส่แก้ว ไอ้เล็ก แกจะพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในบ้านทำไมวะ พร้อมรบวางแก้วลงบนเคาน์เตอร์ พลางถามเสียงขุ่น พี่จะให้ผมไล่ผู้หญิงที่บอกว่าไม่มีที่ไปตอนกลางคืนแบบนี้จริงๆหรอครับ สู้ศึกเอ่ยอ่อนใจ ก็แล้วถ้าหล่อนเป็นมิจฉาชีพล่ะ แกนี่มันเชื่อใจคนง่ายจริงๆ พร้อมรบหันมามองหญิงสาวด้วยสายตาระแวง วาดฝันเอ่ยสวน แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ ฉันจะมีปัญญาอะไรไปทำผู้คุณกัน
พร้อมรบสบถเบาๆ ตามประสบการณ์นะ พวกแก๊งมิจฉาชีพชอบใช้ผู้หญิงเป็นนางนกต่อ แต่ฉันไม่ใช่คนร้าย และไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆ เธอมองเขาอย่างวิงวอน สู้ศึกรีบขอร้องอีกแรง น่าพี่ใหญ่ คืนนี้ให้เธอพักที่นี่เถอะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พร้อมรบถอนใจ พลางคว้าขวดเหล้าก่อนจะเดินขึ้นบันไดด้วยสีหน้าหงุดหงิด ก็แล้วแต่แก แต่พรุ่งนี้แกต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ก่อนที่ฉันจะตื่น เข้าใจไหมไอ้เล็ก สู้ศึกชำเลืองมองหญิงสาวที่ทอดสายตามองตามแผ่นหลังพี่ชายเขาอย่างกังวล ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่ใหญ่เขาปากร้ายแต่ใจดี ถ้าเรื่องที่คุณพูดเป็นเรื่องจริง เขาต้องช่วยคุณแน่ หญิงสาวเงยหน้ามองเขา พร้อมกล่าวอย่างวิงวอน คุณเล็ก คุณต้องช่วยพูดกับพี่ชายให้ฉันอยู่ที่นี่ จนกว่าฉันจะหาครอบครัวของฉันเจอนะคะ เอาเถอะ ถ้าเรื่องของคุณเป็นเรื่องจริง ผมสัญญาว่าจะช่วยพูดกับพี่ใหญ่ให้ สู้ศึกรับปาก พลางส่งยิ้มอบอุ่น ทอดสายตามองเธออย่างเห็นใจ และไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกถูกชะตากับเธอนัก ว่าแต่คุณจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยหรอ เขาถามด้วยความสงสัย ฉันจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะ วาดฝันเอ่ยตามจริง สู้ศึกถอนใจ ฮ่าเราคงต้องคุยกันยาว ไปนั่งคุยกันทางนู้นดีกว่า เขาเดินนำไปที่โซฟาในมุมห้อง นั่งลง พลางซักไซ้เธอด้วยความสนใจ คุณเจอพี่ใหญ่ที่ไหน แล้วตามเขามายังไง ขจรจิตอพาร์ตเมนต์ค่ะ พี่ชายคุณเป็นคนเดียวที่มองเห็นฉัน เธอตอบโดยลืมคิดว่าความจริงข้อนี้อาจทำให้เขาไม่เชื่อ พี่ใหญ่เห็นคุณคนเดียว หมายความว่ายังไง สู้ศึกเลิกคิ้ว ตอนฉันประสบอุบัติเหตุ ฉันขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครมองเห็นฉัน กระทั่งพี่ชายคุณ เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันมีตัวตน เธออธิบาย ยิ่งฟังก็ยิ่งงง แต่เอาเถอะ เราจะข้ามเรื่องนี้ไปก่อน สู้ศึกพูดพลางเกาหัวแกรกๆ เอาเป็นว่าคุณตามพี่ชายผมมาที่นี่ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เธอพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปขจรจิตอพาร์ตเมนต์ ถ้ามีอุบัติเหตุจริง คนแถวนั้นน่าจะให้ข้อมูลอะไรได้บ้าง แต่ถ้าไม่มีใครรู้เรื่อง ผมจะให้พี่ใหญ่ส่งคุณไปสอบปากคำกับตำรวจข้อหาต้มตุ๋น สู้ศึกหรี่ตามองเธอพร้อมขู่เสียงเข้ม ฉันไปได้ทุกที่ แต่ต้องไปกับพี่ชายคุณเท่านั้น ฉันต้องอยู่ใกล้ๆค่ะ
อย่าบอกนะว่าคุณแอบชอบพี่ใหญ่เลยสร้างเรื่องเข้ามาตีสนิท สู้ศึกมองเธออย่างระแวง ไม่ใช่นะคะ ฉันจำอะไรไม่ได้จริงๆ และฉันไม่ได้ชอบเขา แม้ว่าเขาจะเป็นคนพิเศษต่างหาก เธอรีบปฏิเสธ คนพิเศษแต่ไม่แอบชอบ คำพูดของคุณนี่ฟังแล้วงงชะมัด สู้ศึกถอนใจพรืดหน่อย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ คืนนี้คุณนอนพักที่นี่ เธอยิ้มแฉ่ง รีบให้สัญญา ข้าวของทุกชิ้นในบ้านจะไม่สูญหายไปไหนแม้แต่ชิ้นเดียว เขามองหน้าเธอแล้วเอ่ยกลั้วหัวเราะ ผมจะเรียกคุณว่าฝันละกัน เพราะทุกอย่างที่คุณเล่าเหมือนฝันเลือนๆยังไงไม่รู้ ฝัน ฉันรู้สึกคุ้นกับชื่อนี้จังค่ะ ดวงตาของเธอเป็นประกาย ขณะเดินตามเขาไปที่ห้องพักรับรองแขก และพออยู่ตามลำพัง เธอก็อดสำรวจตัวเองอย่างไม่หายสงสัย เหมือนคนปกติจริงๆ เจ็บด้วย เธอสูดปากหลังหยิกแขนตัวเอง ไม่มีอะไรเหมือนวิญญาณเลย หรือสวรรค์เล่นตลก ไม่ก็ต้องการให้ฉันทำอะไรสักอย่างแน่ๆ